สวัสดีครับ Sugar Walker วันนี้นะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือทุ่งนาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นทุ่งนาในจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจในจังหวัดนี้ อันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังเรานี้นะครับก็คือบึงพานชัยนะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่เรากำลังจะเข้าไปตรงนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้คนเข้า ได้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่าต้องใส่แมส บรรยากาศก็จะ สบายๆครับหลวมๆไม่มีคนพลุกพล่านมากก็เหมาะเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ขนาดวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็คนก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับประตูวัด บึงพระลานชัยเป็นวัดอารามหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ ติดกับ บึง พลานชัยเลยนะครับนี่ตรงนี้ มีสถาปัตยกรรมที่เป็น พญานาคเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ในสมัยก่อนเกี่ยวกับพญานาค ในวัดก็จะมีนะครับ บรรยากาศ ที่เงียบสงบ ก็มีบอกความเป็นมา ต่างๆของสระที่อยู่กลาง วัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ก็คือบ่อน้ำแห่งนี้ใช้ ในเวลาสำคัญในอดีตนะครับ เป็นที่ ที่นักรบถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้ เวลาชนะศึกนะครับนำทัพโดยพระมหากษัตริย์เนี่ย ในยุคสมัยต่างๆ ก็จะมา ล้างแล้วก็ ถวายสัตย์ปฏิญาณกันนะครับ ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามเหตุและผลเป็น เมื่อชนะศึกก็จะได้ฤกษ์ งามยามชัยต่างๆครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ครับก็เป็นหอโหวดชมเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นประตูเมืองที่อยู่กลางเมือง นี้ครับถึงแล้วนะครับข้างหลังผมนี่เป็นวัด บูรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่เห็นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับที่วัด ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งที่เป็นเจดีย์ต่อกันเลยนะครับ นี่ครับให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับ สวยงามมาก ครับอันนี้ข้างหลังผมนี้นะครับก็เป็น ชื่อเจดีย์มหามงคลบัวนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่อันนี้อาจจะห่างมาจากตัวเมืองสักนิดนึง นะครับก็ต้องขับออกมาแต่ว่าใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีก็ถึงบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นสวนสวยเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันครับ เจดีย์มหามงคลบัวตั้งอยู่ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ภายในเจดีย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวผ่านรูปภาพของทางหลวงตามหาบัวนะครับ ซึ่ง ข้างในเจดีย์จะเป็นความเรียบง่าย แต่รู้สึกถึง ความสงบที่อยู่ในใจ ซึ่งเราทุกคนสามารถ นำไปปฏิบัติใช้ได้นั่นก็คือ ธรรมะที่อยู่รอบตัวเราครับ สติต่างๆทำให้เรารู้สึกว่า เกิดความสงบ เดี๋ยวเราไป กินข้าวกันต่อเลยดีกว่านะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านชื่อดังย่านตำกระเทย มาดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง เข้าไปชิมกันเลยดีกว่าครับ มีกุ้งสดด้วย
กุ้งสดเลย มันไม่พามาบอกไม่เคย
อร่อยมาก
ไม่เคยมาอย่าง ไม่เคยผ่านมาทุกทีแต่ไม่เคยได้เข้าแวะบอกอย่าไปกินมัน
หมูอร่อยมากครับ ว้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เรากำลังถ่ายรูป
โอเคเราอิ่มแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เงินเพียงแค่960 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เรากินข้าวกลางวันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกันต่อใกล้ๆตรงนี้เองครับไปครับ สวัสดีครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับร้านกาแฟชื่อร้าน Skipper Garden นะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นอย่างนี้ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับมีความร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมาก
มาน้องเอาอันไหนครับ อันไหนดี คันนี้เหรอ เอาคันนี้เอาไปเลยครับอ้าวอย่าไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้ว
คุณชอบ อันนี้ใช่ไหม เอาอันไหนเอาอันไหนเอาอันนี้ใช่ไหมขอบคุณครับทำยังไง
เอาอันนี้เอาไปเลย ขอบคุณครับ
พนมมือด้วยสิคนดีพนมมือก่อนเลย นี่พนมมือยังขอบคุณครับขอบคุณครับเรากัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บัน่ารักอยู่เอาไปเลยครับน่า
บ อันนี้ใช่ไหมเอาอันนี้ใช่ไหม
แถมให้
เป็นไงบ้างครับสำหรับ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจะเห็นว่าวันนี้ที่ไปเนี่ยก็จะมี คนในจังหวัดนะครับออกมาไม่ว่าแบบจะมีแดดร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยก็ออกมาปั่นจักรยานออกมาข้างนอกมารับแสงแดดกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของความเรียบง่ายอยู่กันง่ายๆและบอกเลยว่าข้าวเหนียวอร่อยมากนะครับจริงๆพวกตำส้มตำปลาร้าอะไรเงี้ยปกติผมก็ไม่ค่อยกินแต่ว่าที่เนี่ยโอเคเลยสะอาด นะครับก็อย่าลืมติดตาม Sugar Walker ได้ใหม่เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับ